หลานคลั่งยา ตำรวจค้นในบ้าน น้าแจ้งตำรวจเข้าระงับเหตุ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราดจัดโครงการพัฒนาศักยภาพเพื่อสร้างความเป็นธรรมและความเสมอภาคของคนพิการและครอบครัว หลานคลั่งยา ตำรวจค้นในบ้าน น้าแจ้งตำรวจเข้าระงับเหตุ แต่หลานฉวยโอกาสแย่งปืนจากเอวตำรวจ ขณะใส่กุญแจมือ ยิงใส่ทันทีโชคดีกระสุนไม่โดนใคร ส่วนหลานเผย แย่งปืนเพราะอยากยิงตัวเอง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บ้านเลขที่ สามร้อยห้าสิบหกทับสิบเก้า หมู่ สิบ ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด พันตำรวจโทธนสาร วันธนชีพ รองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบ่อไร่ พันตำรวจโท วรรณทองสัง สารวัตรปราบปราม ร้อยตำรวจเอกธนพล แต้มสระ ร้อยเวร สถานีตำรวจภูธรบ่อไร่ พร้อมนายคมพยัคฆ์ ลินทมิตร กำนันตำบลบ่อพลอย เดินทางมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุหลังนายประทีป ของใส อายุ สามสิบสี่ ปี ก่อเหตุแย่งปืนตำรวจสายตรวจและยิงปืน ขณะเข้าระงับเหตุนายประทีป เมายาเสพติดคลุ้มคลั่ง ทำร้ายร่างกายคนในบ้าน โดยบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านของนายมนทวีชัย วงคำอายุ สี่สิบห้า ปี และหลังจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบหัวกระสุนจุดสามแปดจำนวนหนึ่งนัดตกอยู่ ซึ่งเป็นหัวกระสุนจาก ปืนประจำกายของดาบตำรวจสุชาติเพ่งเหลา ตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจภูธรบ่อไร่ และภายในบ้านพบอาวุธหนึ่งเล่มตกอยู่ จึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน รวบรวมไว้เป็นหลักฐานส่วนนายประทีปของใสตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้แล้ว นายมนทวีชัยกล่าวถึงสาเหตุที่เรื่องนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาตนเองและหลาน ทะเลาะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง มีการลงไม้ลงมือกันจนบาดเจ็บตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก่อนที่จะแจ้งตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุ จนเรื่องคลี่คลายลงจากนั้นเช้านี้หลานมีอาการคลุ้มคลั่งอีกครั้งอาละวาดต่อ จึงได้แจ้งตำรวจช่วยเหลือเพราะหลานถือมีดจะทำร้ายคนในบ้าน และยอมรับว่าหลานตนเองเสพยาเสพติดจริงจึงทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่ง ส่วนดาบตำรวจสุชาติเพ่งเหลากล่าวว่าหลังได้รับแจ้งจากนายมนทวีชัยจึงได้นำกำลังตำรวจสายตรวจไปยังที่เกิดเหตุทันทีเพื่อระงับเหตุ เมื่อมาถึงพบนายประทีปกำลังยืนอยู่หน้าบ้าน ดูจากการโวยวายจึงได้สั่งให้นั่งลงกับพื้นที่เพื่อคุมตัว ซึ่งนายประทีปก็ยอมแต่โดยดีแต่จังหวะที่ตำรวจกำลังใส่กุญแจมือ ปรากฏว่านายประทีปฉวยโอกาสแย่งปืนจากเอวแล้วเล็งมาที่ตัวเองทำให้เพื่อนตำรวจ และตัวเองพยายามแย่งปืนกลับมาก่อนเป็นปืนลั่นไปหนึ่งนัดโชคดี ที่ไม่มีใครถูกกระสุนปืนยิงใส่ ผู้ต้องหานายประทีปคล้องใสกล่าวว่าสาเหตุที่ก่อเหตุนั้น มาจากที่ชาวบ้านไม่ชอบตัวเอง และเจ้าที่ตำรวจบางคนที่เข้ามาตรวจสอบประพฤติ ของตนเองตั้งแต่เมื่อคืน และเช้านี้มีชาวบ้านแจ้งตำรวจอีกทำให้ตนเองไม่พอใจพยายามแย่งปืนตำรวจหวังจะฆ่าตัวตาย แต่ไม่มีเจตนาทำร้ายใครและที่ผ่านมา เคยมีชาวบ้านแจ้งตำรวจว่าตนเองทำร้ายพ่อแม่ พ่ออยู่จังหวัดสระแก้วส่วนแม่ก็เสียชีวิตแล้ว สำหรับนายประทีปเคยถูก จำคุกดำเนินคดีเกี่ยวกับอาวุธปืนและคดียาเสพติดหลายครั้ง ส่วนการก่อเหตุในวันนี้ ถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่าและขัดขืนการจับกุมของเจ้าพนักงาน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราดจัดโครงการพัฒนาศักยภาพเพื่อสร้างความเป็นธรรมและความเสมอภาคของคนพิการและครอบครัว ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราด มอบหมายให้นายกรรชัยเทพวรชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพเพื่อสร้างความเป็นธรรม และความเสมอภาคของคนพิการและครอบครัวจังหวัดตราดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราดจัดขึ้นโดยมีผู้ดูแลคนพิการและอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสมจากพื้นที่ต่างๆในจังหวัดตราดจำนวน หนึ่งร้อย คน เข้าร่วมโครงการที่หอประชุมโรงเรียนตราดตระการคุณ นายประวิทย์เรืองเดชผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราดกล่าวว่าโครงการพัฒนาศักยภาพเพื่อสร้างความเป็นธรรมและความเสมอภาคของคนพิการและครอบครัวจังหวัดตราดในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ดูแลคนพิการมีความรู้ทักษะและแนวทางในการดูแลคนพิการที่ถูกต้องและเหมาะสมตามสุขนะตามสุขลักษณะและสุขภาวะโดยเฉพาะในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า รวมทั้งความรู้ในเรื่องสิทธิของคนพิการที่พึงได้รับจากรัฐบาลทั้งนี้เพื่อให้คนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทั้งทางด้านสุขภาพทางกายสุขภาพทางจิตและอารมณ์สำหรับการจัดโครงการที่มีวิทยากรที่เป็นนักกิจกรรมบำบัดจากโรงพยาบาลตราด ร่วมให้ความรู้กับผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
สำนักงานที่ดินจังหวัดตราดจัดพิธีมอบเกียรติบัตรพร้อมองค์พระยาครุฑให้กับ ผู้ได้รับคัดเลือกเป็นข้าราชการกรมที่ดินผู้มีคุณธรรมและจริยธรรมดีเด่น ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพินโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรพร้อมองค์พญาครุฑ รวยในแผ่นดินให้กับนายสิริวัฒน์ มนทาสกุล ผู้ได้รับคัดเลือกเป็นข้าราชการกรมที่ดินที่มีคุณธรรมและจริยธรรมดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของสำนักงานกรมที่ดินจังหวัดตราด ซึ่งสำนักงานที่ดินจังหวัดตราดจัดขึ้นเนื่องในโอกาสวันประชุมคณะกรรมการจังหวัดตราด และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดตราดครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราด นายกรีธา คชโกไสย เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดตราดกล่าวว่ากรมที่ดินจึงได้ให้มีความสำคัญกับการส่งเสริมสนับสนุนและสร้างความ แรงจูงใจให้ข้าราชการในสังกัดกรมที่ดิน ประพฤติตนปฏิบัติงานตามมาตรฐานของจริยธรรมที่กำหนดไว้ ในประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือน ขอข้อกำหนดว่าด้วยมาตรฐานทางคุณธรรมและจริยธรรมของข้าราชการกรมที่ดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ข้อบังคับกรมที่ดินว่าด้วยจรรยาข้าราชการกรมที่ดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และค่านิยมของหลักข้าราชการกรมที่ดิน และยุทธศาสตร์ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมกรมที่ดินประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงได้มีจัดโครงการคัดเลือกข้าราชการกรมที่ดิน ที่มีคุณธรรมและจริยธรรมดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติของข้าราชการ ที่มีความประพฤติ และปฏิบัติงานดีสมควรเป็นอย่างยิ่ง ให้แก่ข้าราชการโดยทั่วไปตลอดจนเป็นการขยายเครือข่ายผู้มีคุณธรรมและจริยธรรม ให้กว้างขวางครอบคลุมไปยังหน่วยงานและข้าราชการระดับต่างๆของกรมที่ดิน สำนักงานที่ดินจังหวัดตราดได้ดำเนินการคัดเลือกให้นายสิริวัฒน์มนทาสกุลเป็นข้าราชการกรมที่ดินที่มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงได้จัดให้มีพิธีในครั้งนี้ เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ ให้กับผู้ผ่านการคัดเลือก
เห็นควายผุผุพังพังก็นึกถึงว่าเข้มแข็งแค่ไหน ก็ยังต้องการการทนุถนอมนะโยม นะวันนี้หลายคนที่รู้สึกว่าเหนื่อยสุดๆเหนื่อยสายตัวแทบขาด นะก็อาจจะมองคนข้างๆบอกว่า อย่าพูดไม่ดีกับฉันเยอะนักนะ จะดูเหมือนว่าฉันเข้มแข็งแค่ไหนก็ตามนะแต่ฉันก็ยังต้องการการทนุถนอมนะ นะพ่อบ้านก็อาจจะบอกกับแม่บ้านลูกก็อาจจะบอกกับแม่แม่หนูก็มีความอดทนแบบเด็กๆที่ต้องอดทนนะแม่ อย่าคิดว่าหนูเนี่ยจะต้องอดทนกับทุกเรื่องกับอารมณ์ของพ่อแม่ที่ลงมาเอะอะก็จะอารมณ์เสียใส่ลูกแล้วก็ใช้แบบบู๊ล้างผลาญแบบหนังจีน หนูก็ดูเหมือนลูกจะเข้มแข็งนะแม่ แต่หนูก็ต้องการทนุถนอมสามีก็บอกภรรยาภรรยาก็บอกสามี นะทุกคนล้วนบอกแก่กันและกันว่าเรามีจุดที่มันอ่อนแอ นะคือหัวใจนะโยมใจมันอ่อนแอใจมันเป็นจุดโฟกัสที่อะไรมากระทบนิดเดียวนะโยมมันก็ทำให้แขนขาหมดแรง หมดแรงหมดกำลังเนี่ยมองเห็นควายผุผุพังๆแบบนี้นะก็นึกถึงว่า จะแข็งแรงขนาดไหนจะเข้มแข็งแค่ไหน แต่ฉันก็ยังต้องการการทนุถนอมอยู่นะ งั้นโยมวันนี้ที่รู้สึกว่า นะเรา เรากระทบใจใครด้วยความรู้สึกคุ้นเคยเคยชินพูดบางคำเสียจนรู้สึกว่าไม่ถนอมน้ำใจกันก็กลับมาถนอมกันซะหน่อยนะโยมนะมองกันด้วยสายตาแบบเบียดเบียนกันถึงอาจจะใช้วาจาเบียดเบียนไม่ได้บางคนก็ใช้สายตาฆ่ามันด้วยสายตานะตายซะเถอะ <laughs> นะก็อย่าไปทำร้ายกันถึงขนาดนั้นจะเข้มแข็งแค่ไหนมันก็มีจุดอ่อนของหัวใจด้วยกันทั้งนั้นถ้าใจมันอ่อนแอในแขนขาก็หมดกำลัง ใจมันอ่อนแอสายตาก็ไม่อยากจะมองอะไรแล้ว ใจมันอ่อนแอขึ้นมาสมองก็ไม่อยากจะคิดอะไรแล้วใจมันอ่อนแอขึ้นมาปากมันก็ไม่อยากจะพูดอะไรดีๆแล้ว งั้นถนอมน้ำใจกันหน่อยนะโยมนะเพราะว่าจะเข้มแข็งแค่ไหนนะเหมือนควายผูพังๆนี้จะเข้มแข็งแค่ไหนฉันก็ยังต้องการการทนุถนอมนะ งั้นอยู่ด้วยกันเห็นใจกันนะรู้สึกถึงน้ำอกน้ำใจกันนะมีความอดทนร่วมๆกันไปนะคนนั้นอดทนคนนี้อดทนอดทนร่วมๆกันไปชีวิตเรานะเป็นหมู่เป็นคณะเป็นญาติธรรมร่วมกันงั้นวันนี้เกิดมาเจอกันแล้ววาสนาของเราได้เจอกันแล้ว อดทนร่วมกันไปอดทนกับการพูดคำบางคำจนคุ้นเคยทำร้ายใจกันก็เลิก อดทนด้วยการใช้สายตาอดทนด้วยการใช้กิริยาอดทนด้วยการใช้แบบบ้าพลังฉันมีกำลังเหนือกว่าฉันมีอำนาจเหนือกว่า นะก็อดทนร่วมกันไปฉันจะไม่ใช้ power ใช้กำลังฉันซะจน กดคุณจนจมดินจมทรายไม่เอานะฉันจะอดทนร่วมกับคุณเพราะรู้ว่าแม้นคุณจะแข็งแกร่งแม้นฉันจะแข็งแรงแต่เราก็ต้องการการทนุถนอม นะถ้าเป็นควายมีชีวิตก็คงจะ ร้องเหมือนกันนะว่า <laughs> เห็นฉันเป็นควายแข็งแรงนะแต่ว่าฉันก็ต้องการการทนุถนอมเหมือนกันธรรมะวันนี้นะกับ รูปปั้นควายนะขอเจริญพร